ตะลึงไปเลยจันจิ จันจิราโชว์ภาพก่อนศัลย์เล่นตัวเองเจ็บน้อยที่สุด เป็นสาวสวยที่มีรอยยิ้มหวานเป็นอีกหนึ่งสาวที่ใครๆต่างพากันอิจฉาเพราะเธอมีเฟ้นหล่อสุดๆสำหรับ จันจิ จันจิราเฟ้นสาวของมาริโอเมาเรอร์ล่าสุดวันที่ 11 เมษายน จันจิ ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า ไม่ใช่อีกี้จ้าอีขี้จ้า search จันจิก่อนศัลยกรรมโลด หลังจากนั้นต่างมีเฟ้นเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิสวยเป็นทุกเดิมอยู่แล้ว ศัลยกรรมนิดหน่อยคือเลิศกว่าเดิมสุดๆ แต่ก่อนหมวยกว่านี้มากก็ยังหน้าตาสวยอยู่ดีค่ะพี่จันจิ แม่เคปชั่นเก่งตัวเองสุด หนูเสริชจริงด้วยนะแม่ 5,555 น่ารักนะคะ